นี้มีส่วนลดให้คุณในงานสูงสุดถึง 100,000 บาทค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีนะคะสำหรับการจับรางวัล lucky draw อีกด้วยให้กับผู้ที่สั่งจองรถในงาน จะเป็นค่ายไหนก็ได้รุ่นใดก็ได้ค่ะ สั่งจองเรียบร้อยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัล lucky draw ของเราค่ะสำหรับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S5 1 เครื่องมูลค่าถึง 18,900 บาทนั่นเองรวมไปถึงค่ะช่วงนี้นะคะกับกิจกรรมของเรานะคะคุณสีหนุ่มค่ะ อยู่กันให้แฟนๆนะคะได้ถ่ายภาพเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันอย่างใกล้ชิดเรียกได้ว่าใกล้จริงๆล่ะนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะถ่ายรูปคู่แบบเซลฟี่เลยนะคะมาได้เลยบริเวณด้านหน้าเวทีค่ะกับงานของเรามินิ Motor Show นะคะที่เซ็นทรัลพลาซ่าสาขาพระราม 2นั่นเองรวมไปถึงนะคะวันนี้เรายังมีจากหลากหลายค่ายรถชั้นนำค่ะไม่ว่าจะเป็นโตโยต้านะคะจากบริษัท TBN ค่ะนะคะสาขากาญจนาภิเษกนั่นเองวันนี้คุณก็จะได้พบกับ 2 รุ่นที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ค่ะสำหรับโตโยต้านะคะ Vios 1.5 ค่ะก็นะคะวันนี้มีอัตราดอกเบี้ย 0% ด้วยและยังมีส่วนลดต่างๆรวมมูลค่าของแถมแล้วด้วยนะคะเกือบ 50,000 บาทเลยทีเดียวล่ะนะคะในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแน่นอนในเรื่องของความคล่องตัวสะดวกสบายแน่นอนหรือจะเป็นค่ะนะคะโตโยต้าอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆทั่วประเทศไทยนั่นคือ Hilux Revo ค่ะเป็นกระบะแห่งอนาคตนะคะเขาเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติใหม่เลยทีเดียวล่ะในวงการกระบะค่ะได้รับการสนอกสนใจเยอะจริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นกระแส Talk of the Town เลยก็ว่าได้ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะก็จะมีการทำงานที่เรียบค่ะแล้วก็เครื่องยนต์เงียบมากยิ่งขึ้นด้วย smooth มากยิ่งขึ้นช่วงล่างก็ยังสามารถที่จะทำให้คุณค่ะขับขี่ได้อย่างนิ่มแล้วก็ขับสบายอีกด้วยนะคะประหยัดน้ำมันอีกต่างหากค่ะสำหรับ Toyota Revo วันนี้สั่งจองปุ๊บได้รถทันทีค่ะสามารถเข้ามาสอบถามกันได้ที่บริษัท Toyota นะคะ TBN จำกัดของเราค่ะหรือนะคะมาดูกันที่ Mazda กันบ้างค่ะวันนี้ 2 รุ่นที่น่าสนใจนะคะได้แก่ Mazda 2 ค่ะ Sky Active แล้วก็รวมไปถึง Mazda 3 Sky Active ค่ะมีให้เลือกทั้งแบบ 4 ประตูและ 5 ประตูนั่นเองแน่นอนในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Sky Active ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันค่ะให้คุณขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็เมามันมากยิ่งขึ้นค่ะสนใจมาลองชมกันได้วันนี้มีแคมเปญสุดพิเศษอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยต่างๆหรือของแถมต่างๆอีกมากมายค่ะถัดมากับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะจากค่ายซันยองของเราค่ะ2รุ่นที่น่าสนใจได้แก่โคแรนโดนะคะขับเคลื่อน4ล้อค่ะเครื่องยนต์นะคะก็อยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะมีสวิตช์ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยพร้อมกับระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control อีกด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับซันรูฟนะคะแล้วก็กระจกแบบ Privacy Glass ค่ะ วันนี้มีราคาสุดพิเศษนั่นเอง อีกหนึ่งรุ่นกับ Civic ค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบดีเซล Common Rail 2,000 ซีซีค่ะ ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 5 จังหวะพร้อมกับ e-tronic จากเบนซ์นะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวไซส์ 11 ที่นั่งค่ะ นั่งได้อย่างสะดวกสบายจริงๆ และยังมาพร้อมกับกระจกกรองแสงรอบคันค่ะ ด้านในตกแต่งลายไม้ เก้าอี้เบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าค่ะ ให้คุณนั่งนะคะโดยสารได้อย่างสะดวกสบายตลอดเส้นทางอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนะคะเราจะมานะคะทั้งโตโยต้าแล้วค่ะ ทั้งมาสด้ารวมไปถึงซันยองแล้วค่ะ อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะคะบริเวณด้านขวามือของเวทีค่ะ นั่นคือโซนนี้คุณจะได้พบกับ Lexus สุขุมวิทนะคะ ซึ่งแน่นอนวันนี้มาโชว์ด้วยกันถึง 3 รุ่นค่ะ ได้แก่นะคะสำหรับรุ่น RX 270 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีนะคะ เป็นสาย SUV ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบาย ขนาดใหญ่นะคะ นั่งกันได้อย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ เครื่องยนต์ทำงานที่เงียบและประหยัดน้ำมันอีกด้วย นอกจากนี้ด้านในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Navigator หรือว่า Bluetooth นะคะก็มาพร้อมครบครันค่ะ อีกหนึ่งรุ่นด้านนี้หลังมากนะคะแล้วก็ดีไซน์มีความโฉบเฉี่ยวค่ะเร้าใจตลอดเส้นทางอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขาหรือการประหยัดน้ำมันนะคะเพราะว่าเป็นระบบไฮบริดด้วยรุ่นนี้ วันนี้มีแคมเปญสุดพิเศษค่ะ สนใจมาลองชมกันได้ เป็นสไตล์ SUV นะคะแล้วก็ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตอีกด้วยค่ะ และถัดมานะคะอีกหนึ่งรุ่นค่ะสไตล์ยูโรป้ามอเตอร์ค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับกิจกรรมของเราค่ะ บริเวณในบูธ BMW Europa Motor ค่ะ มีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีสันหนึ่งไฮไลท์ของเราค่ะ แจกง่ายๆแล้วกันรอบนี้มีทั้งหมด 5 รางวัลเลยเหรอคะ โอ้โห มาเลยค่ะ 5 รางวัลของเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจกเป็นสมุดโน้ตสวยๆกันก่อนละกันเนาะนะคะจาก BMW Europa Motor ค่ะ Limited Edition แบบนี้แจกให้ง่ายๆเลยสำหรับนะคะขอหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับค่ะท่านที่มี กุญแจรถค่ะ แต่ต้องเป็นรุ่นที่ดิฉันบอกต่อไปนี้ ขอแค่กุญแจรถนะคะ มาแสดงรับได้เลยสมุดโน้ตสวยๆ Limited Edition ค่ะนะคะจาก BMW Europa Motor และสำหรับท่านที่มีกุญแจรถค่ะ Toyota Fortuner ค่ะ มาเลยหนึ่งท่านค่ะ มาเลยค่ะ แจกสมุดโน้ตสวยๆ โอ้โห มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณพี่ โอ้ยแม่เจ้า ถือโบรชัวร์ของ BMW ด้วยไหนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจกของรางวัลก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยนิดหนึ่งนี่ดูรุ่นไหนอยู่คะ นี่นะคะวันนี้มีแคมเปญพิเศษด้วยนะคะสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะกับพี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายค่ะกับ 520D นะคะอ่ะใครหาสมุดโน้ตค่ะเล่มต่อไปค่ะแจกให้สำหรับท่านที่มีกุญแจรถยนต์โตโยต้าแคมรี่ค่ะเดินมาเลยหนึ่งท่านค่ะรับสมุดโน้ต Limited Edition ค่ะจาก BMW Europa Motor ค่ะมีไหมคะกุญแจรถยนต์แคมรี่ค่ะเดินมาเลยค่ะคุณพี่คะสุดหล่อสวัสดีค่ะ ขออนุญาตรับแจกของรางวัลกันนะคะเดี๋ยวขอยืดหน่อยนิดนึงนะคะด้านนี้ค่ะยินดีด้วยนะคะรับของให้ระลึกกับเราไปเลยนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะเรียนเชิญลองชมบูธกิจการของเราได้นะคะเริ่มต้นผ่อนเดือนละ19,000เท่านั้นค่ะกับ BMW ค่ะและอีกหนึ่งเล่มค่ะขออนุญาตนะคะแจกให้สำหรับคุณลูกค้าที่มีกุญแจรถยนต์ Honda Accord ค่ะมีไหมคะ Honda Accord ค่ะ CRV ก็ได้ค่ะ HRV ไม่ได้ตกรอบค่ะ